ทำไมวันนี้จานเยอะจังอ่ะ แล้วทำไมหนูต้องมาล้างจานอีกแล้วเนี่ย เนี่ย ต้องใช้น้ำยาล้างจานด้วย หนูอ่ะแพ้น้ำยาล้างจานนะคะ ทำไมเราแค่ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ครับ เราจะใช้แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ได้ เพราะในน้ำยาล้างจานมีสารตัวหนึ่งสารลดแรงตึงผิว ที่จะช่วยดึงคราบสกปรกที่ออกได้ยาก เช่นพวกน้ำมันให้ออกมาได้ง่าย และยังช่วยฆ่าเชื้อโรคให้จานเราสะอาดได้เลยครับ
โอเคค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
นักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรม Science in Daily Life ได้โดยการถ่ายคลิปวิดีโอ วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ความยาวไม่เกิน 2 นาที อัปโหลดลง Facebook ตั้งค่าสาธารณะ พร้อมติด #WRP Science Week 2023 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคม 2566 โดยคลิปวิดีโอไหนที่มียอดไลค์มากที่สุดจะได้รับของที่ระลึกจากกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และวิทยาการคำนวณ โรงเรียนวรพัฒน์ไปเลยค่ะ
กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์โรงเรียนวรพัฒน์ประจำปี 2566 เรามีกิจกรรมสนุกๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรายการแข่งขันต่างๆ ฐานการเรียนรู้ที่ได้ทั้งความรู้และความสนุก การแสดงทางวิทยาศาสตร์ที่แสนเร้าใจ และนิทรรศการความรู้สุดว้าว 15-18 สิงหาคมนี้ที่โรงเรียนวรพัฒน์แล้วเจอกันนะครับ